สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมารับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ โดยของฟรีชิ้นนี้นะคะเป็นผึ้งน้อยค่ะ เอาไว้เกาะที่ไหล่นะคะ ซึ่งของฟรีชิ้นนี้นะคะเป็นของฟรี Limited UGC ค่ะ โดยเขานะคะมีการแจกทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมื่น ชิ้นด้วยกันนะคะทุกคน เราก็จะเริ่มแจกเนี่ยตอนสี่ทุ่มนะคะของวันที่สองมิถุนายนนี้ค่ะสำหรับของฟรีชิ้นนี้ทุกคนสามารถรับได้จาก map นี้เลยค่ะ มีชื่อว่า Bee Tycoon นะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์ map นะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map เราเนี่ยสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำนะคะ เพื่อรับของฟรีเนี่ยทุกคนนะคะจะต้องมีผึ้งเนี่ยจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวให้ครบค่ะ ซึ่งวิธีการเล่นนะคะจะคล้ายๆกับ map แพนเค้กค่ะ ที่เรานะคะได้เคยลงคลิปสอนรับของฟรีไปแล้วนะ ซึ่งการซื้อผึ้งเนี่ยทุกคนนะคะสามารถเดินมาที่ปุ่มสีฟ้าตรงนี้ได้ค่ะ ก็จะเป็นการซื้อผึ้งนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วเนี่ยเรานะคะก็เพียงแค่ทำตามที่ลูกศรบอกค่ะทำวนไปนะคะ แล้วก็ซื้อผึ้งเนี่ยให้ครบนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวค่ะ เราจะต้องเก็บน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็เอามาที่ปุ่มสีเหลืองตรงนี้ค่ะ เป็นคำว่า deposit นะคะทุกคน เพื่อฝากน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ แล้วเราก็ไปเก็บต่อนะคะทุกคน ทำแบบนี้วนไปค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่รู้เนี่ยว่าจะต้องเล่นยังไงนะคะ เมื่อทุกคนเนี่ยเข้ามาในเกมนะคะ มันจะมีลูกศรสอนค่ะ ทุกคนนะคะสามารถเดินตามที่ลูกศรสอนได้เลยค่ะ แล้วก็เรื่องต่อมาเนี่ยตรงนี้นะคะเขาจะมีวงล้อทุกคนหมุนค่ะ ทุกคนนะคะสามารถหมุนเนี่ยได้ทุกๆหนึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อรับของรางวัลต่างๆนะคะสำหรับผึ้งนะคะเราสามารถรับได้ฟรีด้วยนะคะ ทุกๆสองนาทีค่ะ โดยทุกคนนะคะจะต้องเดินไปที่ตรงกลางตรงนี้นะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็จะเป็นการรับผึ้งฟรีเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ทุกคนสำหรับเกมนี้เนี่ยเขามี obby ให้เล่นด้วยนะ คือเราเนี่ยสามารถเข้าไปเล่น obby นะคะเพื่อเพิ่มเงินคูณสองได้ค่ะสำหรับเรื่องสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดใครนะคะไม่มีเวลาเนี่ยทุกคนสามารถมาเหยียบที่ปุ่มนี้ได้นะคะ จะเป็นปุ่ม auto play ค่ะ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาก็จะช่วยเรานะคะ เก็บน้ำผึ้งด้วยค่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวิธีการรับของฟรีนะคะ ที่เป็นผึ้งติดไหล่เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ เข้ามาใน map นี้นะทุกคนตอนเวลาสี่ทุ่มค่ะ ของวันที่สองมิถุนายนนี้นะแล้วเราเนี่ยก็มาเก็บผึ้งค่ะจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบตัวให้ครบนะคะทุกคน อันนี้เนี่ยมันจะเริ่มนับใหม่นะคะ ตั้งแต่เวลาที่เขาอัปเดตค่ะ ที่มีการแจกของฟรีนั่นเองนะคะ เพราะงั้นเนี่ยเราแนะนำนะคะว่าให้ทุกคนเนี่ยมาลองเล่นก่อนได้ค่ะ จะได้รู้นะคะว่าต้องกดปุ่มอะไรยังไงบ้างค่ะ ก็ยังไงนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงนี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ